สำหรับระหว่างทางนะคะที่มีหญ้าอยู่รอบๆบริเวณเนี่ยทั้งหมดนี่ก็ ก็คือเอ่อตัดหญ้าให้หมดโดยตัดแล้วก็ทิ้งหญ้าอยู่ตรงนั้นค่ะให้หญ้ากองอยู่ที่ดินเพื่อหญ้าเนี่ยเมื่อหญ้าแห้งนะคะสลายไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะไปปรับปรุงดินโดยเฉพาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหญ้านะคะหรือเป็น วัชพืชต่างๆเนี่ยมีรานะคะหรือมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะจะให้ธรรมชาติแก้กันเองค่ะและนี่เป็นการทำสวน ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนสวนอะไรของเราเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะทุกอย่างเราจะเป็นอินทรีย์ธรรมชาติหมดนะคะซึ่งเราทำมานานแล้วแต่บางครั้งก็ไม่เข้าใจเรื่องโครงสร้างของดินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีจุลินทรีย์ที่จะช่วยปรับโครงสร้างของดินใช้วัชพืชของเดิมเนี่ยมามาทำให้มันเกิดจุลินทรีย์ด้วยตัวมันเองค่ะนะคะ จำได้หรือเปล่าคะ ทำสี่อย่างเองใช่ไหมคะ ทำต้นแล้วอะไรคะเอาต้นกล้วยออก ถากหญ้า ใช่ไหมคะแล้วก็ปรับปรุงดิน ค่ะ ง่ายๆแค่นี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับผมใช่แล้วครับใช่ครับ
อ่าเอาง่ายๆทีนี้เราก็ต้องคิดว่าเราทำเสร็จเราก็ต้องดูทุกวันนะคะว่าเป็นยังไงถ้าขอใช้เวลาเจ็ดวัน มันก็จะดูที่ว่ามันจะแตก ตาอะไรออกมาบ้างนะคะ
อ่าเดี๋ยวมันมีการแตกตาใหม่ขึ้นมาครับ
ค่ะ แตกตาใหม่ขึ้นมาเราต้องทำให้ได้แต่ภายในเจ็ดวันนะคะนี่คือทุเรียนมูซังคิงซึ่งเราปลูกมาแล้วสี่ปีค่ะ สี่ปีแล้วเป็นต้นที่งามที่สุดของเรานะทุกต้นเลย แล้วก็ดิฉันก็ไม่ได้มานี่แค่สามอาทิตย์น่ะ แต่สามอาทิตย์นี่เป็นอาทิตย์ที่ลมแรงมากนะคะที่อยู่ในหุบเขาตรงนี้ เราก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงใช่ไหมคะ คิดว่าทำได้สบายมาก แต่ว่าไม่เหนือว่าไม่เหนือว่า บ่ากว่าแรงแต่ว่ามันก็เหนื่อยนะ เพราะว่ามันมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่เรียกว่าเข้า ไอ ซี ยู แล้วค่ะ ไอ ซี ยู แล้วเราต้องเอาเขาออกจาก ไอ ซี ยู ให้ได้ ค่ะ